วิ่งเลยเฮ้ย
ก่อนเห็ดเฟืองเห็ดฟางตัวนี้ อันละจักใดเท่าใดท่านแม่เศร้าห้าบาท เกี่ยวขอใหม่ อัดเฟืองใหม่ซื้อไปปลูกเนาะ งามๆเลยพอซื้อบักเพียกบ่ สวัสดีสำบายดีครับยามเช้า เช้านี้ที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาด ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เช้าวันอังคารครับ อาด เนี่ยไปใส่ก็มีแต่เขียวงามตาแท้ ผักผัก ผักนางอ่างหญ้า หลายขนาดเลย ตอนรับเข้าสู่บรรยากาศบ้านๆครับ สีสันยามเช้า เครื่องจักสานอาหารพื้นบ้านอาหารป่าตามฤดูกาล นครพนมและก็ทางสปป.ลาวครับ อากาศหนาวแล้วพี่น้อง หนาวหนาวหนาวคักหนาวเนี่ยมื้อนี้ เพิ่งที่ละคุณปิดหน้าปิดตามากคุณได้ก็ได้ อุณหภูมิประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าองศานี่แหละมากับบ่าวสัญญาคือเก่า เจ้าเบิ่งเฮ็ดหยังคือโพดแต่หัน เฮ็ดอิหยังหัน เฮ็ดตีนแฮดขายจักบาท สาวบาท
โดยจ้า ฝั่งโน้นค่ะ
เฮ็ดตีนแฮด
ถูกต้อง
แม่ค้า
ถามเนาะ
ยกให้ได้นะจักบาทดอกหนึ่งนี่
อัน
ขอสิเบิ่งว่ามันใหญ่ซ้ำเจ้าบ่
ยกขึ้น ซ้ำกัน
ป๊า ดใหญ่ซ้ำแม่ค้าเลย
ถูกต้อง
คักแน่
สามดอกสามบาท
ปกติมันออกยามนี่บ่คือออกสู่ยาม
มันก็แล้วแต่มันซุ่มค่ะมันซุ่มมันก็ออก
บ่มันซุ่ม
มันออกกกดูนะ
อันมันออกน้ำขอนครับ
โอ้นกดูกกยาง
กกดู โอ้กกดูกกย่าง ถูกต้องแล้ววะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วขายแล้วเรียบร้อย
ขายหมดแล้วเรียบร้อย
โอ้ย เอาละเนาะ มีเบิดซุแนวแล้วล่ะยามอาหารหลังฤดูเก็บเกี่ยวครับ
เฮ็ดงานกันพักจ้า
เศร้าบาท เอากล่องหนึ่ง
เอานี่วะ
ครับเศร้าบาทบ่
โดย
เศร้าบาทครับเศร้าบาทเต็มหม้อ
เยเลยใส่ไปเดี๋ยวว่าวันนี้
ปาดปวดแห้งใหญ่ไหมโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
เขาไปห้อยขาย
เท่าไดก็หันจักบาทเศร้าคือกัน
ตาบาทนี้อ่อง ค่อยๆได้สามสิบบาท
อุ้ยโอ้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ ไม่กลัว
ผมหยิบบ่ถือกบ่เป็นหยังดอก
ขอบใจอะ
ปาดติโถ
มาเด้อจ้า
มันเป็นหยังคือโพดคือโพดไอ้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้า
เฮ็ดตีนแฮดแล้วว่ะ
รอเด้อจ้า
จิรอจิรอมีไผรอซ้ำอ้ายผมอยู่บ่คุณกินจังได๋สิรอคือเรานี่นะนี่นี่นี่
ไอ้เล่ลอกบ้านเนาะ
โพดโพดครับจิรอจิโปมหอยขัวหอยสะพาน
หอยงมจ้าหอยขมจ้าบ่แม่นหอยขัวจ้าโดยยังพันละขัวยังงมอยู่จ้า
ไข่หมด บ่หอยขมบ่ ยังงมอยู่ตียังงมเศร้าๆอยู่
โดย
ยังงมยังเศร้าอยู่ไข่มดแดงพี่น้องยามนี่อาหารตามฤดูกาลหลังเก็บเกี่ยวครับ
ถ้าค่อยถ้าค่อยเบิ่งดีเธอได้ของอันนั้นเจ้า
ขอบใจเด้อเจ้าขายจักบาทนี่
สาบาทจ้า
เอากล่องหนึงยามนี่มันก็สิไข่ประมาณนี้แหละครับมันไข่บ่ทันใหญ่ปานใด
ไข่พันละจึงจ้า
ยังเป็นยังเป็นไข่น้อยเออไข่น้อยเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่อยู่ซื่อๆหาแหย่ไข่มดแดงมาขายละบาดจะเป็นฤดู
ซื่ออยู่ซื่อๆมันก็บ่มีกินละจ้า ต้องดิ้นรนจ้า
นี่นะสู้ๆครับให้กำลังใจกันไปพี่น้องหาซื้อกระปูกันพี่น้องเทิงขายเทิงปล่อยจักหน่อยก็เบิดดอกเท่าใดบุล่ะกระปูเจ้า
โลละแปดสิบบาท
กระปูขุดละบ่นี่เนาะมันมีขี้ตมก็สิมันขุดต้นนะแม่เนาะ
กระปูคุดจ้า
อืมกระปูแดงบ่นั่น
กระปูนา
ปูนา
ปูนาเฮาอันกระปูนาบ่อีนางอืมปูนา
จ้าปูนาจ้า
ยามนี้เขาเจ้าเขาเจ้าหาซื้อปูแดงเด้อพี่น้องเด้อปูแดง
นึ่ง
จิโปมจิโลเนี่ยปลาไห่ปลานา
ร้อยหนึ่งเบิดนี่ค่ะ
อีพ่อซื้อหยังน้อปลาน้ำโขง
ซอยแม่พ่อใหญ่ป่าในได้จ้าสดๆน่ะ มาละได้มาเมื่อคืนนี่
ปลาหยังนี่ปลานาปลาน้ำโขง
จ้า ปลาน้ำโขงจ้า ตัวแม่ใหญ่
นี่เด้หอยขัวหอยสะพานน้ำเหล่านี่เด้ หมักหอยขัว
หอยปัวหอยยังก็มีจ้าไข่มดแดงจ้า
มาเด้อมาซื้อเด้อบาดนี้ปลารสก็มี
รถก็มีปลาคัน
ไข่มดแดงก็มี
ก็มี
ไปแย่ไว้ว่าพอโลเนาะไข่มดแดงก็ได้เนี่ยมีแล้วนะครับย่ำเกี่ยวข้าวแล้วเนาะมันไปแย่ไข่มดแดงมาขาย
ก็มีแหละ
แล้วให้แล้วหน้าขายข้าวแล้วแย่ไข่มดแดงมาขายต่อ
แม่นแหละ ต่อลุงน่ะนะอันนี้มัน ที่พันละละเอ้ย น้อยมาจากลาวหัวละ
เราขายพูดแล้วเท่าไหร่เนาะนี่ พูด
ถูกกว่าเศร้าบ้าจ้า
พูดละซาว พอได้ออยไฟ
ไม้อ่อยไฟจ้า ของเราคักเลยได้
ครับบัดเมื่อจังสิมาหิวเอา อลังการสุดยอดเลยอาหารป่าอาหารพื้นบ้านทั้งเมืองลาวเมืองไทยครับตลาดนี้เป็นตลาดสองฝั่งโขงครับอยู่หิมฝั่งโขงบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ขึ้นมาเบิดละบ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งจากหน่อยก่อนโอ้ยโทษครับ
อันบอกนี่สมันก็บ่ได้กินง่ายด้วยกันเด้อ
ไอ้ยา เฮ้ยยาเห็นแล้วเห็นแล้ว เกี่ยวเขาแล้วแล้วบ่ มาขายบักหอยคือเก่า อุ้ยมันอหย่างเจ้าขายน่ะ
มัน
จักบาทหั่น
ไม้ละสามบาท
ไม้ละซาวเอาสุกแล้วบ่ มาเอามาซิม เอาอ่อนเด้อ ทำงามคือแม่ค้าเด้อ
เอาตัวนี้นะ
เฮ็ดเป็นแต่หนาวแท้หนาวหนาวคือฮ้อน บ้าไอ้คือฮ้อนอยู่ผู้เดียววะ <laughs> มันอันนี้มันหากินยากเลยพี่น้องเด้อ เอามันเด้อครับเด้อมื้อนี้
เห็นบ่แซ่บแต่มันเนี่ย
โอ้ยแม่เรากินอยู่แซ่บบ่ มันมันหายากจังหน่อย
ค่ะแม่ มันแซ่บกว่าปูนาจ้ะ
แซ่บกว่าปูนาแล้วก็แพงกว่าปูนา
โอ้ยธรรมดาแล้ว
มันมันไข่ครับ
มันไข่จ้ะ
ไข่มันสิเป็นนั่นหน่วยสีแดงๆใหญ่ๆเลยเด้แบบแบบ แบบไอ้เขาเอิ้นว่าคือจังไข่อย่างเนาะ
เดนี่เดนี่
แบบไข่ปูหั่นแหละไปแต่ว่ามันหน่วยสีแดงๆใหญ่ๆจังหน่อย คือบ่แกะตัวมันไข่มาโซ่เนี่ย
แม่นี่เดนี่ตัวนี้
ไข่ละบ่หั่นโอ้ยยามมันสุกมันยังเป็นสีแดงเนาะ
แม่นมันสีแดงไข่มันฮะ โลละร้อยห้าสิบเลือกสอง
ร้อยห้าสิบ ช่วงหนึ่งผมซื้อกินโลละสองร้อยห้าสิบ สามร้อยพอได้ช่วงมันแพงๆเนาะ ช่วงนี้มันช่วงนี้มันลงมันหลาย ปูแดง เอานี่คือกอดเสาอะไรปะเนี่ยกอดเสาเที่ยงอันนี้กอดเสาหล่มนะ
จอยแห้งร้านไปน้ำลม
ทางนี้เท่าใดเนาะ ปูแดงเจ้าใดเนาะ โลละสองร้อยเลือกบ่เฮือแนวใด เลือกเลือกได้บ่ หรือว่ารวม รวมสองร้อย อัปเดตราคาให้พี่น้องฟังนำเด้อครับไปหันก็ได้มานี่ก็ได้ หาผู้เพิ่นมา อยากมานำอยากมาซื้อนะอันนี้หอยขัวครับ ขึ้นมาเบิดละบ่วันนี้ เอียนหน้าปลาไหล
เลยร้อยห้าสิบ
ปูแดงเท่าเราอุ้ยอลังการแท้เนาะเป็นกล่องโจโกเลย
ได้ไอ้ บ่บ่เอาตัวตายให้เอาตัวตัวเป็น โลนึงนะ กลัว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 
จะเรียกตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมียบ่
มันหักบ่ค่อยมีอ่ะ
อืม
มีแต่ตัวผู้
ซื้อมาหนึ่งเอ้าจะคือปล่อยน้ำหน่อยไหมคะ
ไหน
อันนี้ สมพ่อจะเบิดเร็วเนาะจะขายน้ำปล่อยน้ำเนาะ
ไม่ขาย
อุ้ย กระปูอันนี้ ตัวเมียกระเสียบตัวเทือกกระเสียบ มันมันเลยพี่น้องยามนี้เด้อ เขาไม่ป่ามัน พระเจ้าขายบักพริก
อะไรจะสุกิน อันนี้
พวงละซาวบ่หันนี่บ่ซาว อู้เอาเห็ดพวงใหญ่เติบเนาะ หนังควาย น้องงัวน้องควาย อีพ่อเราซื้อน้องงัวคือน้องควายเนาะนี่เพราะน้องงัวคือน้องควาย
น้องควายครับ
น้องควายบ่ ขายจังไดเนาะ
ชามละสองร้อยสี่สองร้อยเก้า
ซามละสองร้อยซาวแซ่บบ่พ่อ แซ่บ พ่อแล้วว่าแซ่บ <laughs> น้องควาย
ไข่มดแดงจ้าจานละสามสามจานห้าสิบเป็นร้อยละร้อยร้อยหกสิบจ้า
ปาดคนหลายขนาดเลย เห็ดปวกบ่แม่เห็ดปวกบ่บ่แม่นเห็ดปลูก เห็ดเห็ดหยัง
ธรรมชาติ
โอ้เห็ดหยัง
เห็ดบด
เห็ดบดเออนั่นล่ะเห็ดบดครับ
ขอน
โอ้ เห็ดป่าเห็ดขอน เจ้าขึ้นมาเบิดแล้วบ่ ป้าดอีโทษนี่ล่ะปูแดงของแท้เถอะ อุ้ยงามอีหลีครับ นี่แหละเพิ่นจังว่าปูแดงอเลียเหรอแดงงามๆเลยเนี่ยสาวมาได้ใส่เนาะอุ้ยเอาจะสิไปใส่ละข่อยพี่น้องเลยเอาซ่อนกับปูแดงงามเรากับปันนั่น
ปูแดงเอาโบ
โลเท่าไหร่ไหมครับ
โลสองร้อยลูก
โลละสองร้อยคืองามเดี๋ยวมันก็เป็นสีแดงอองตองจังสิ
ปูแดงงาม เออปูแดงงาม
เจ้าได้ล่างบ่แนวนี่บ่ได้ล่าง
บ่ได้ล้างบ่ได้เจอ
พี่น้องงามงาม
ได้เอามาเลย
ไอ้ที่โซ่ให้เบิ่งเด้อคุณ
ครึ่งโลจ้ะ
ปาติทุงามอีหลีกับปูแดง
แถมแน่นางแถมบ่ได้แม่มัน
ยามนี่กำลังแซ่บซ้ำคนหลายหลายตลาดบ้านหนาดครับเสาร์วันอังคารเบิ่งท่าเรือกันท่าเรือน้ำก็ลงหลายเติบพามาเบิ่งอาหารหลังเกี่ยวข้าวแล้วให้แล้วหน้าก็สิเป็นประมาณนี้ครับสิโปมจิลอเขียดแห้งดังสมดังขมหอยขัวจากบาทเนาะสาวบาทโอ้คือได้หลายแท้สาวบาทแล้ววะปาติโทพอซื้อครับ
แล้วมันก็ กะ มาได้ แต่งามเอามาใหม่ ไหลลงมาเลยยาย น้อยโหโกโก อันนี้นะมาใหม่ๆจะแก้
เข้าไปบ่ถือกันละ
บ่ได้เน่าได้นอน
คนหลาย
สิได้มีดนะมาปาด
โอ้โห
เอามีดมาปาดจะเป็นเบิ่งนี่ด้วย ไปเด้อไปเด้อพ่อแล้วบ่
เบิ่งพี่น้องอู้หลายขนาดเลยอาหารธรรมชาติไหมจราจรก็สิติดขัดจักหน่อยหนึ่งมากระปูแล้ว
เออวะสองเจ้า แม่ละวะ
กระปูแดงกระปูแดงหมากกอก็แล้วแนวเราขายหมากกอใหญ่บักเกาลัดนั่นล่ะพี่น้องเออบักกอคนละแนวเด้เนาะบักกอมันสิเป็นหมากน้อยๆนางจักจั่นอุ้ยต่ออีหยังนี่ต่อหลุมบ่นี่ปาติโทยังมีอยู่เด้อครับต่อหลุมนางจักจั่นกระปูแดงบักหอยไหมโอ้โหอลังการมากครับถ้าผมมานี่นะผมจะมาแบบว่าเลาะไปเรื่อยๆซะก่อนครับแต่ว่าคันเห็นแนวใดก็มักแหงก็ซื้อไว้เด้อพี่น้องมันสิเบิดมันสิเบิดก่อนเด้อ <laughs> คนหลายแห้งครับแมงตับตรงตับเต่า อย่างเนี้ยบุล่ะ ตื่นคนรอละบัดนี้โอ้ยเอื้อยข่อย <laughs> ปลาน้ำของปลาน้ำโขง ปลาโขงปลาของอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลา คักอหลี เฮาก็สิเข้าบ่ได้ปานใดครับเบิ่งจากคนโลดพุ่น นี่ผู้น้อยๆเพิ่นไปได้นะเพิ่นตัวน้อย กุ้งครับกุ้งเห็นกุ้งแล้ว
แสดงว่าเรือเบิดแล้ว
กุ้งปลาคาบของ มีหอดแมงข้าวสาร ธรรมศาสตร์อรีอรอนี่ล่ะ
บ่แม่นแมงตะเต่านี่บ่
เออแม่นหยังเกาะ
แมงตะเต่า
แม่นบ่นี่
แมงตะเต่า
เออ แม่นความเรา <laughs> แมงตับเต่านะครับเนาะ แมงตับเต่าแล้วว่ะ กุ้งเต้นครับบางทีมันเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ สดๆใหม่ๆ เอาไปตำใส่บักกอกกันนะยามนี่อุ้ยคักเนี่ยเด้อ มีแต่แนวใส่แล้วบักกอก โอ้นี่บักกอกสุกแล้ว กล่องละจักบาทบ่นี่ กล่องละสิบบาท บักกอกก็มีพี่น้องใส่กับตำกุ้งอะนะเข้ากันบักอย่างคักเด้อนี่ กระปูแดงครับ ราคาก็ประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยประมาณนี้ล่ะ คืออู้ยเอียนออก คือเขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้าก็เอาไปเอาไปหนึ่งใส่กินกับน้ำจิ้มซี food นะพี่น้องเอาไปหนึ่งเอาไปลาบแซ่บเบิดล่ะ กระปูนี่มันมันเนื้อหลายแล้วก็มันมันครับผู้ใดบ่เคยกินต้องลองชิมเบิ่งแต่ว่าราคาที่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่น้อยนึง แต่ว่าคันผู้ใดได้ลองชิมได้ลองกินเบิ่งก็สิฮู้ว่ามัน สมราคาอยู่ดอก เบิ่งนำแหน่เด้อ เอิ้นว่าปลาหยังเนาะนี่
ป่าเสื่อม
ปลาเสื่อม
เอาตืม
ตื้มตื้มเนาะว่ะสั่งแล้วก็ตื้มใส่
จานสุดท้าย
เบิดแล้วเท่าไหร่นี่
จานละร้อย
จานละหนึ่งร้อยบาทปลาเสื่อมครับ ปกติมันตัวใหญ่กว่านี้เด้เนาะ
แม่นมันกระตัวใหญ่ตัว
เออ <laughs> ปลาเสื่อม เบิ่งบักหอยเรา หอยขัวคือหอยงุ่มเนาะแนวนี่ หอยขัว เออบักหอยขัวพี่น้อง มีวัสดุหอยหอยขี่กระต่าย หอยขี่กระต่ายหอยขม สุดยอดบรรยากาศเลยตลาดนัดไทยลาว บ้านนาดครับเช้าวันอังคาร คนกันหลายหลาย ยังบ่ทันได้สุดเด้อผลยาวลาดฟาดไปฮอดพุ่น
ยายเห็น
คั่วให้พร้อมขูดให้พร้อมซะบ่แม่ข่อย
มันจะมา
คั่วบ่ทันลูกเอ้ย
ใส่ปลาอย่างถาม
โอ้ย
ผู้เดียว
<laughs>
ให้ปลาอย่างก่อนนี้
แค่ไข่ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะนะ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกจ้า
ปลาบึกเด้อพี่น้องว่าเป็นปลาหมึก <laughs> ไข่ปลาบึกครับ
ปลาบึก ไข่สมองตับไตไส้พุงมัน
โอ้ รวมอยู่นี่เบิดเลย
ไปมกไปแกงรวม
เครื่องในมัน
สี่สิบบาทเครื่องในมัน
โอ้อันคนจาก
สี่สิบบาท
จ้าสี่สิบบาทเขากิน
เฮาเฮ็ดกินบ่เป็นเด้อพี่น้องคันเพิ่นเฮ็ดมาขายนี่เฮาได้ขาย <laughs> ให้กินต้มไก่มาทางนี้ให้กินแจ่วแมงดาก็มานี่ มีฮอดบักม่วหน่อย ไข่มดแดงกำลังหลายครับเต็มกระตาแล้วเราได้มา ขายจานจักบาทบุล่ะ จานละซาวแล้ววะซาวบาท ปลาเสื่อมปลาดุก ปลาดุกหน้าปลาดุกปลาขอนบ่นี่ อุ้ยปลาขอเราปลาขอนพี่น้อง ปลาค่อนปลาค่อน ผู้สาวได้ยังมาเนี่ยบุ้มมื้อนี้ ผู้สาวคนงามจะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วขายแล้ว
ยัง ราคาถูก
<laughs> บ่ ถ้าให้มันราคาแพงยังขายเนาะ ตากซะก่อนอุ้ยโอ้ปลาออกปลาออกเอาแม่แม่ข่อยบ่กล้าจับเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ โอ้ยบ่ได้เป็นเขยเพิ่นดอก บ่กล้าจับปลาให้แม่ผู้สาว
เอาเอาจับจับบอกกล้าให้จับป้าผู้สาว
ปลาควาให้ผู้สาวตัวจับ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่ตุ๊ก อิหยังนอทางนั้น แมงแคงข้าวสาร กับปูให้ปูนา
อ่าพ่อ เอาไหม
เลาะไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆ
อันอันโตอย่างก็นี่ มีแต่ปูแม่บอก
กับปูอีหยังเนาะนี่ปูนาบ่ กับปูนาพี่น้อง
ในถ้วยเจ้านี่ไหม
บ่มีแนวอื่นได้เลาะบางแดนให้แม่ค้าได้หยังนี่ จักเราสิหายสมบูรณ์แล้วหนาว
มาเท่าไรบ่ายนี่
สุดแล้วตลาด อุ้ย มันคือแมงอะไรแมงละงำ
เห็นหมู่มาซื้อไปกินนี่ก็สี่ แมงเนียว
โอ้ยแมงเนียวแมงเนียวจักบาทบุห้าสิบบุนี่ ห้าสิบบาทแมงเนียวแมงละงำพี่น้องเคยกินบ่ถ้าเจ้าว่า แซ่บเด้ครับนี่ ซื้อซุปีขึ้นมันกระสอบหัน เตรียมใหม่เตรียมมือผู้ใดก็ได้ เตรียมอาญะ เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำขายเขาขายน้ำมีเงินมีทองมาหาลอดตลาดซื้อแนวกินพี่น้องบ้านนี้ แดดก็เริ่มออกละ ตลาดนี้เพิ่นเปิดแปดโมง ตลาดเปิดแต่เช้าอยู่ดอกแต่ว่าหมายถึงว่าด่านน่ะเปิดแปดโมงครับ แปดโมงเช้า ไข่มดแดงไข่มด ไข่มดไข่ฝาก ปาดเบิ่งน้ำเด้อโอ้ย
แกงหน่อไม้
ข่อยว่าอยู่ข่อยหอมอีหยังตีไกลๆ
เสร็จแล้วจ้า
สุกแล้วเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้มาซื้อเด้อบัดนี้ พร้อมขายแล้วเด้อ ใส่ผักกระแยงอุ้ยใส่สุเหนียวเลยแซ่บ แต่ว่าคันเฮาแกงใส่กับปูแดงก็แซ่บไปอีกแบบเด้ เคยกินบ่แกงหน่อไม้ใส่ปูแดง แซ่บบักคัก หาจอบหาซองเบิ่งเพิ่นได้หยังมาแหน่ คักอีหลีครับ ตลาดอยู่หิมโขงเลยเวลาน้ำโขงก็อยู่ทางพุ่นล่ะพี่น้องเฮาแนมเบิ่ง
ปลาในไข่จะปลาใน
จิโปมจิรอกุ้งเขียด กุ้งหอยปูปลาเป็นว่ามีเบิดเลยปลานิ่นปลาใน
อันนี้บ่
ปลาขอนปลาโขง
โลแปดสิบบาทประมาณสี่โล
โอ้เฮาบ่ทันได้ไปทางนั้นเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งเขาจงเขาจี้อยู่ครับ คนหลายเด้อวันนี้จราจรติดขัดจักหน่อย โอ้ยโอ้เหยียบเหยียบ <laughs> ปูครับ ปูแดง
เอาก็ถืออยู่ได้หาเนาะ
ฮะ โลเท่าไหร่ครับวะ
ร้อยแล้วอะ
โลละร้อย
เออบางเจ้าร้อยห้าสิบบางเจ้าสองร้อย
โลละร้อย เอ้า
โลละร้อยก็พอซื้อได้แต่หนูก็บ่เคยกินได้ยินแต่ซื้อว่าปูแดง
แม่ค้า เอาโลหนึ่ง เออแล้ววะ <laughs>
มันเป็นรสชาติอะไรเนาะ
เอาตัวแซ่บๆเด้อ ไอ้บอกนาหันเจ้ามันเข่ายากคนหลาย
ซื้อทางหลังที่หนู
ซื้อทั้งหลังก็ได้นะ ยืนมาข้างหลังคือจังกำพร้าผีหน่อยนี่กินได้กับเบิด กับปูแดงครับอ้าติดทอง เบิ่งน้ำเนี่ยเด้อ เอามาโลดตัวผู้ตัวเมียก็เอาโลด แต่ว่าเราขายราคาพอฟังนะครับ ร้อยเดียว ยามนี่กับปูมันออกสี เหลืองๆแดงๆ
เหลง
ปูแดง ออกอีกแล้วออกอีกแล้วสงสัยอยากไปน้ำข่อยคักๆตัวนั้นนั่นบ่ทันซ้ำ
ไม่ซื้อแต่กระเจ้าเนี่ย
<laughs> ครับเอาโลนึงเอาละเอาเงินนี่ จ่ายเงินและเด้อ
เอาบ่แม่
จ่ายแล้ว <laughs> ย่านบ่ได้กับปูจ่ายเงินก่อน โอ้ยคักเนี่ยเด้อครับ กระปูอันนี้เฮาเอาไปอั่นนึ่งเอาไปเอาไปลาบเอาไปหยังก็แซ่บเบิดมันเนื้อหลายครับมันมัน โดยเฉพาะ
หนึ่งใส่แบบใส่ร้อนใส่หมูใส่
โอ้แม่น แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้
น้องคนน้ำเฮา ห้าสิบ แม่นแม่น
เราขายโลละร้อยครับมีเจ้าหนึ่งโลละร้อย อุ้ยคนหลายหลาย รอไปรอมาก็เริ่มอบอุ่นไปเรื่อยแล้วบัดนี้ นี่ ปลาจิโปมตัวนี้ มีเดจิโปมตัวนี้เตรียมถุงอยู่นี่ จิโปมเขียดน้อยเขียด เขียดน้อยเขียดโม่เขียดโอ้หลายเขียดพี่น้อง อาหารธรรมศาสตร์หลังให้หลังหน้าครับคนเอามาขาย ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาด มาโหลดผู้ใดอยากได้อาหารธรรมศาสตร์ได้หลาย
ถุงน้อยเลยถุงละร้อยละบาทร้านมันรวมกันเลย